2 อาทิตย์ผ่านไปครับกับการปลูกทุเรียนแบบเสริมรากต้นนี้ผมจะเสริมรากเป็น4รากเลยนะครับตามที่เห็นนะครับแล้วก็ก่อนที่จะปลูกนะครับก็จะมีการใช้แกลบดำผสมเปลือกมัน นะครับได้รองพื้นนะครับ ผสมให้คลุกเคล้ากันก่อนที่จะมีการลงนะครับใช้สารปรับสภาพดิน นะครับผ่านไป2สัปดาห์ครับดูใบของเขาครับเนี่ย เป็นอย่างนี้กันเลยนะครับ เหตุผลอันดับต้นๆก็คือในเรื่องของเขามีรากเยอะเขาสามารถที่จะ ดึงสารอาหารขึ้นมาเลี้ยงลำต้นได้ง่ายนะครับ ก็คือมันช่วยกันนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึง แตกใบแล้วก็แบบออกมาขนาดนี้นะครับสองก็คือในเรื่องของ คุณภาพของดินถ้าดินมันดีมันก็จะมีแร่ธาตุแล้วก็จะมีสารอาหารในการที่จะ ดึงขึ้นมาเลี้ยงได้ง่ายนะครับปลูกวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาครับเป็นวันแม่วันนี้วันที่ 29 สิงหาคมนะครับก็2อาทิตย์แล้วนะครับ พามาติดตามพามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วในขณะที่ปลูกผมก็ใช้นะครับ ระบบการให้ปุ๋ยทางน้ำหรือที่เรียกว่า เวนทูรี่วาลครับ ในขณะที่เราปล่อยน้ำไปปุ๊บเราก็เทปุ๋ยน้ำถ้ามีปุ๋ยน้ำก็ใส่ลงตรงนี้เลยครับ ก็เป็นสารอินทรีย์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฮอร์โมนไข่ก็เทลงไปมันก็จะดูดไปตามท่อ ลำเลียงไปเรื่อยๆครับ นี่คือต้นแรกครับกับการที่ปลูกทุเรียนนะครับ ในช่วงวันแม่อันนั้นเป็น4รากแต่อันนี้เป็น3รากครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ดูจากลักษณะใบดูจากลักษณะลำต้นเขา เหมือนจะโอเคนะครับ ผ่านไป2สัปดาห์นะครับเดี๋ยวจะพามาติดตามเรื่อยๆแหละนะครับว่าจะเป็นยังไงกันนะครับจากวันนี้ ถึงวันนั้นนะครับมันจะ โอเคไหมนะครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับด้านข้างผมก็จะลงพวกกล้วยนะครับที่เป็นกล้วย หอมเขียวคาเวนดิชหอมทองพวกนี้นะครับมาลงเป็นพืชพี่เลี้ยงก็เริ่มเขียวๆเห็นปลายเขียวๆขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ จะไม่ได้ปลูกกล้วยน้ำว้าครับเพราะว่าแถวนี้ดินของผมเนี่ยเหมือนจะ มันจะเหลืองๆครับมันจะเป็นพาหะของ โรคตายพายอันนี้ต้นที่3อันนี้3รากครับกับต้นแม่ของมันก็จะเป็น4รากนั่นแหละนะครับ เห็นไหมครับลักษณะใบลำต้น ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะครับ กำลังจะถอดใบชุดที่2ครับใบชุดแรกก็เริ่มร่วงไปละบางส่วนนะครับ ลักษณะของการ เสริมรากครับก็ยังไม่ได้แกะออกรอให้มัน 100% ก่อนนะครับอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับก่อนที่จะมีการถอดออกแล้วก็ ใช้ไม้ไผ่ครับเป็นวัตถุที่เรามีโดยธรรมชาติ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของใบมะพร้าวนะครับที่ปลูกต้นมะพร้าวไว้นะครับก็สามารถที่จะเอามาทำเป็น ที่ กันแดดได้นะครับหลายคนก็สงสัยเอ๊ะทำไมถึงไม่ใช้สแลนล่ะมันต้องใช้สแลนนะครับผมก็มองว่า ในเมื่อวัตถุดิบที่เรามีอยู่ในสวนของเรา เราก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์แค่นั้นแหละนะครับ ต้นนี้ครับต้นนี้จะเป็น3ราก ก็เริ่มโอเคอยู่นะครับ จะมีไก่มาเขี่ยครับเมื่อวานเห็นรากมันลอยอยู่รากหนึ่งนะครับก็เลยใช้ ไม้มาคุมไว้นะครับเนี่ยรากตัวนี้จะลอยออก นะครับเพราะว่า ไก่เขาจะมาเขี่ยนะครับ เริ่มโอเคแล้วนะครับ ถือว่าน่าจะเดินรากแล้วแหละนะครับรากน่าจะเดินแล้วแหละนะครับ ทางด้านนู้นครับเดี๋ยวเราไปดูกันจะพาทุกคนมาติดตามมาดูโอ้ ต้นนี้เหมือน <laughs> ไม้ไผ่ จะหล่นลงมานะครับแต่ก็ยังถือว่า อยู่ในวิสัยที่ควบคุมได้ไม่ได้เป็นอันตราย <laughs> ถ้าหนักกว่านี้นี่แย่แน่ๆเลยยังดีที่ กิ่งไม้ไผ่นะครับเป็นตัวที่พยุงไว้ไม่ให้ ทางมะพร้าวตกลงมาใส่นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นทุเรียนเสริมราก3รากครับ ซื้อมาในต้นละ450 บาทแล้วแต่มุมมองเลยนะครับผมอยากจะลองดูในแบบนี้เพราะว่าผมก็ทดลองระหว่าง3รากกับไม่มีรากดูนะครับหมายถึงว่าไม่ได้เสริมรากว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอยากจะทดลองให้เห็นว่าถ้าในกรณีที่เราปลูก แล้วมันจะโอเคแตกต่างกันไหมนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าแพง แต่คำว่าแพงตรงนั้นจะเป็นบทเรียนให้กับหลายๆคนที่กำลังรอดูผมอยู่ว่า สุดท้ายแล้วนั้นมันจะโอเคหรือไม่โอเคนะครับโดยให้ผมเนี่ยเป็นห้องทดลองเรียนรู้ให้กับหลายๆคนครับเพื่อที่จะได้นำข้อมูลตรงนั้นน่ะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปนะครับ ต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็3รากแต่เหมือน อีกรากหนึ่งจะไม่รอดละ เหมือนจะเหี่ยวๆเหมือนจะเฉาๆครับ นี่ครับรากทางด้านขวาสุดเหมือนจะ ไม่โอเคแล้วเห็นไหมครับถ้าในกรณีที่รากหนึ่งมันไม่โอเคที่เหลือมันก็จะช่วยกันในการลำเลียงหาอาหารได้ ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือจะร่วง แต่ดูจากลักษณะใบกำลังจะ ทอดยอดนะครับ โอเคนะฮะแล้วก็ ไอ้ต้นที่ไม่ได้เสริมรากก็จะอยู่ฝั่งด้านนี้ครับนี่อันนี้เป็นต้นเล็กด้วย อย่างที่บอกครับว่าจะเป็นห้องเรียนในการที่เราจะได้มาเรียนรู้ร่วมกันว่าท้ายที่สุดแล้วนั้นแบบเสริมรากหรือแบบไม่เสริมราก แบบไหนมันดีกว่ากันนะครับอันนี้คือจะใช้ในเรื่องของ สารปรับสภาพดินก่อนที่จะมีการลงถือว่า ใบเขาแตกนะครับนี่ครับ ใบแตกออกเลย อันนี้ไม่ได้เสริมราก เป็นทุเรียนหมอนทองของท่านสน.ซื้อมาจากท่านต้นละ65 บาทครับ ต้นไม่ได้ใหญ่ ระหว่างต้นละ65 บาทกับต้นละ450 บาท แบบไหนมันจะเจ๋งกว่ากันเดี๋ยว เรามาดูนะครับเรามาติดตามดูว่า ตัวไหนจะรอดหรือตัวไหนจะร่วงอย่างที่บอกครับว่าถ้าแพงเกินไปท่านก็ไม่ต้องซื้อหรอกนะครับเอาที่ท่านสบายใจตามที่งบประมาณที่ท่านมีอยู่แต่ผมก็มองว่า อยากจะให้หลายๆคนนะครับได้ เกิดการเรียนรู้จากห้องทดลองตรงนี้ของผมนั่นแหละนะครับรอดูผมแล้วกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็เสริมรากเหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็น3รากใบถือว่าโอเคแล้วนะครับ ดูจากลักษณะใบถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ถามว่าจะสวยมากไหม ถ้าเป็นมืออาชีพเขาแบบนี้ถือว่ายังไม่เท่าไหร่หรอกนะครับแต่ผมก็เป็นมือใหม่ครับหัดปลูก ทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบรากเดียวนะครับ เหมือนจะติดรากแล้วแหละนะครับ เหมือนยอดเขาเริ่มแตกออกมาแล้วเห็นไหมครับ โอเคครับเช้าๆพาทุกคนได้มาดูกันทุเรียนเสริมรากกับทุเรียนแบบปกติครับ จะได้เห็นว่ามันเป็นยังไง สวัสดียามเช้าทุกคนครับ สวัสดีครับ รอดูครับ